วันนี้วันหยุดนะคะ
いけないね。
เด็กๆก็ช่วยแม่ทำความสะอาดบ้านนะ จะจัดที่วางหนังสือให้ไอน่ากับมานะนะ
マーク乗っちゃダメ。
เดี๋ยวพี่ไอน่า อย่าปีนนะลูกนะ ช่วยกันนะลูก
下できたよ。ここできた。
ป่ะ
僕ここできたの。こっちやってなかったじゃん。僕上。じゃなく。
เก่งมากค่ะ มานะไม่ได้ลูก มานะตัวเตี้ยก็ต้องข้างล่างสิ มานะไม่เอาชั้นบนเดี๋ยวแม่เช็ดเอง
一番上で。
ครับ ไม่ได้ นั่นนั่นนั่นจะปีนเช็ด
一番上。
ฟังแม่ที่ไหนล่ะ ป่ะเดี๋ยวเรามาทำความสะอาดห้องกัน
危な。ママ見て、愛が早いよ。
อืม เก่งมาก
ピカピカと。
มานะทำอะไรเนี่ย ลูก สะอาดแล้วมั้ง ปาปาปามาถูนะคะ
ピカピカと。
ป๊าป๊าตัดให้เนี่ยอันเนี้ย
これパパがね、なんか。
นี่ค่ะ ชั้นหนังสือนิทานของน้องมานะนะคะ แม่เอก็เริ่มแรกเอาไปใส่ในกล่องแบบนี้นะคะ แล้วลูกไม่สะดวกในการหยิบมาอ่านนะคะ แม่เอก็เลยเอาชั้นมา วางแล้วก็เรียงหนังสือให้ลูกสามารถหยิบจับง่ายค่ะ เพราะตอนนี้ลูกก็อายุสี่ขวบแล้ว เริ่มอยากเปิดอ่านหนังสือเองมากขึ้นแล้วนะคะ ไม่ต้องรอให้แม่มาหยิบให้เนาะ นี่ค่ะ อันนี้คือห้องน้องมานะนะ มีอังปังแมน ห้องเล่นลูกชายค่ะ น้องมานะชอบเล่นโป๊ปจังนะคะ ชอบเล่นตุ๊กตาเนี่ย ถอดเสื้อผ้าน้องนะคะ แล้วก็เข็นน้อง ถามว่าน้องสนุกไหมอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้คือ รูปที่น้องมานะเขียนแล้วแบบว่าแม่ห้ามแกะนะ อันนี้คือป๊าป๊ากับผมนะอะไรเงี้ยค่ะ ก็ติดไปให้ลูกชื่นชมผลงานผลงานตัวเองนะคะ อันนี้พี่เอน่า ของพี่เอน่า พี่เอน่าขอแปะโปสเตอร์นะคะ อันนี้คือโต๊ะเรียนของพี่ไอน่านะคะ แม่เอลังเลว่าจะซื้อแบบว่า เป็นแบบที่เด็กญี่ปุ่นใช้งานกันหรือเปล่า แต่คิดว่าเดี๋ยวลูกโตไปนะ ถ้าใช้แบบฟิกเกินไปนะคะ มันจะไม่สามารถปรับเปลี่ยนใช้แบบ ใช้งานอย่างอื่นได้อะค่ะ เพราะว่าแม่เอเคยมีโต๊ะนักเรียนก็ไม่ค่อยได้นั่งเรียนสักเท่าไหร่ค่ะ แล้วลูกแม่เอก็คล้ายๆแม่เอค่ะ อันนี้คือกล่องนะคะ กล่องคุณปู่ทำให้นะ เนี่ยบ้านแม่เอนะจะมีกล่องแบบนี้เยอะมากเลยค่ะ คุณปู่จะทำให้ค่ะ ก็ คือเป็นงานอดิเรกของท่านนะคะ ท่านชอบทำงานประดิษฐ์เนาะ มีเยอะแยะเลยเนี่ย เดี๋ยวเอาให้ดู อันนี้ก็คุณปู่ให้มาค่ะ อันนี้แม่เอใช้ ใส่ประหลอดวัดไข้นะคะ เพราะว่าทุกเช้าเนี่ย เด็กๆจะต้องวัดไข้ก่อนไปโรงเรียนเนาะ เนี่ย ผลงานคุณปู่ทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้ชั้นนี้กล่องนี้ก็ใช่นะ อันนี้ก็ผลงานปู่ ปู่ทำให้นี่คุณปู่ก็ให้ ลูก ผู้หญิงใส่กิโมโนมานะคะ นี่ค่ะ กล่องนี้คุณปู่ก็ทำให้นะคะ ไว้ใส่ของค่ะ งานอดิเรกคุณปู่เยอะมากเลยค่ะ เป็นงานประดิษฐ์ ดี ไอ วาย ซึ่งแม่เอก็ ทำไม่เป็นหรอกค่ะ เมื่อเช้าตากผ้าห่มไว้ค่ะ ถึงเวลาเก็บแล้วนะ นี่แม่เอซื้อสิ่งนี้มาค่ะทุกคน เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าที่นั่งห้องส้วมนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นรอยแตกนะคะ เดี๋ยวแม่เอเอาให้ดูเนาะ แต่แม่เอให้ดูอันนี้ก่อนนะคะ แม่ซื้อแม่ซื้อแบบหนามานะ ราคา แปดร้อยห้าสิบแปด เยนค่ะ ก็ถือว่าถูกนะ ก็จริงๆเขาก็ถ้าแบบนี้จะใช้หน้าหนาวหรือเปล่า แต่ว่าแม่เอ อยากซื้อแบบหนาๆมาเพราะว่าป้องกันอันตรายค่ะ เดี๋ยวแม่เอเอาให้ดูนะว่าที่นั่ง มันแตกแบบไหน นี่ค่ะไม่รู้ว่าลูกหรือ ผลงานใครนะคะ นั่งแล้วแบบว่าอาจจะใช้แรงกระแทกเยอะค่ะ แตกหนึ่งจุด แล้วเนี่ย อีกจุดหนึ่งค่ะ นะคะแม่เอก็จะ ลอกแผ่นรองนั่งนะคะ มาติดอย่างนี้นะ ติดสองข้างแบบนี้นะ เนี่ยค่ะ ปลอดภัยไว้ก่อนเนาะ เพราะว่าตั้งใจจะซื้ออันใหม่ค่ะ แต่ตอนนี้ก็ต้องไป หาดูก่อนค่ะ เพราะว่าซื้อผิดแบบก็ ชีวิตเปลี่ยนเหมือนกันค่ะ ตอนนี้แม่เอใช้ของ Panasonic นะคะ ก็ตอนนั้นซื้อมาราคาจำไม่ได้ค่ะ ไม่รู้กี่หมื่นเยนค่ะ นี่ค่ะ เริ่มจากลอกแถบกาวตาม อักษรเลยนะ นี่แม่เอแกะละ อันนี้คือที่นั่งนะคะของ น้องมานะคุงค่ะ แล้วก็พี่ไอน่าใช้ตั้งแต่ตอนพี่ไอน่าเป็นเด็กๆนะคะ เป็นมรดกตกทอดจากพี่สาวค่ะ เวลาตั้งของน้องมานะก็จะตั้งอย่างนี้นะ นี่ค่ะ
ちゃんとできるかな？えらいえらい。えらいえらい。
ก่อนจะตัดต่อคลิปนะคะ แม่เอขอเมานิดนึงคือไปซื้อ อะไรอะปลอกแขนมาค่ะ เพราะว่าแม่เอเนี่ย แพ้แดดค่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะแพ้แดดอย่างรุนแรงเลยค่ะ เวลาไปปั่นจักรยานไปรับส่งลูกตอนเช้านะคะ ตรงนี้ค่ะ ถ้าโดนแดดถึงแม้ว่าแบบว่าวันที่แดดไม่ออกนะคะ แม่เอจะเกิดปฏิกิริยาก็คือเป็นผื่นขึ้นเลยค่ะ อย่างที่เคยเล่าให้เพื่อนๆฟังเนาะเนี่ยวันนี้แม่เอใส่แขนยาวก็เลยไม่เป็นอะไร แต่ถ้าวันไหนไม่ใส่เนี่ยได้เรื่องเลยค่ะ แล้วช่วงนี้นะอากาศมันร้อนร้อนมากๆเลยค่ะ ร้อนญี่ปุ่นคือร้อนแบบเหงื่อท่วมตัวตั้งแต่เช้าเลยค่ะ ลูกสาวลูกลูกสาวคือน้องไอน่าจังเนี่ยต้องรีบตื่นมาอาบน้ำเช้าเลยค่ะ แบบ ไม่ไหวค่ะ อากาศมันร้อนเหงื่อท่วมตัวขนาดเปิดแอร์นอนนะ แล้วทีเนี้ย แม่เอก็เลยแบบเพื่อนๆอาจจะดูคลิปเอ๊ะแม่เอทำไม เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อบ่อยจังอะไรเงี้ยแม่เอก็เพิ่งไปอาบน้ำ <laughs> บางวันแม่เออาบสามรอบเลยนะมันร้อนค่ะมันร้อนแบบอยากล้างตัวตอนนี้ก็เปิดแอร์อยู่ในบ้านค่ะแต่พอออกไปข้างนอกนะแบบเหงื่อออกอีกแล้วค่ะ ก็เลยนะไม่เป็นไรขยันอาบน้ำค่ะ อาบชดเชยหน้าหนาวเพราะว่าหน้าหนาวไม่ไม่อาบน้ำเช้า อยู่ญี่ปุ่นไม่อาบน้ำเช้านะหน้าหนาวอ่ะ หนึ่งตื่นตื่นตื่นกว่าจะตื่นได้เนาะมันก็ทรมาน แล้วก็ไม่จะบอกว่าไม่มีเวลาก็น่าจะใช่ แล้วก็ความเคยชินค่ะอันนี้แม่เอก็แบบว่าไปซื้อปลอกแขนมาจะโชว์เพื่อนๆนะ Made in Japan นะคะ ก็มี เพื่อนๆใน Facebook แม่เอนะคะแม่เอชอบโพสทุกปีเลยนะว่าตัวเองกับแพ้แดดอย่างงู้นอย่างนี้ แล้วทีนี้ก็มีคนแนะนำบอกว่าไปซื้อปลอกแขนแบบแม่บ้านญี่ปุ่นแบบ ของยูนิโคลมาใช้สิแบบมันจะดีนะจะเย็นนะแต่บ้านแม่เอนะไม่ได้อยู่ใกล้ยูนิโคลนะคะแม่เอก็เป็นคนที่ค่อนข้างอะไรก็ได้ก็เลยแวะซื้อที่ห้างใกล้ๆบ้านนะคะมาลองใช้ดูนะ เนี่ยค่ะ ราคาก็ห้าร้อยยี่สิบแปดเยนนะคะห้าร้อยยี่สิบแปดเยนก็ประมาณห้าสามสิบ ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะแล้วเขาเขียนว่าเนี่ยถ้าซื้อสินค้าชิ้นที่สองเนี่ยจะลดราคาครึ่งนึงครึ่งราคาก็คือถ้าไปเจอป้ายนี้แล้วอยู่กองเดียวกันนะคะเนี่ย เขาก็จะลด ครึ่งหนึ่งครึ่งราคาให้กับสินค้าชิ้นที่สอง แล้วเขาก็จะเปรียบเทียบนะคะว่าชิ้นไหนถูกกว่าก็จะครึ่งราคาชิ้นนั้นนะไม่ใช่ว่าครึ่งราคาชิ้นที่แพงนะคะชิ้นครึ่งราคาชิ้นที่ราคาถูกกว่าค่ะ นะคะเมย์ก็ไปซื้อมาอันนี้ก็จะ แอบ เก๋ เป็นลายลูกไม้สีดำนะตัดให้เพื่อนๆดูก่อน วันนี้แม่เอก็จะปั่นจักรยานไปรับลูกชายนะคะก่อนจะไปรับลูกชายแม่เอก็มีอะไรล่ะคุณครูนัดคุยเป็นการส่วนตัวค่ะโคจินคอนดันนะก็ นัดคุยทุกก่อนจะปิดเทอมค่ะโรงเรียนประถมโรงเรียน อนุบาลนะคะเขาจะต้องเชิญผู้ปกครองไปคุยนะคะของพี่ไอน่าแม่เอก็ไปคุยมาแล้ว นี่ค่ะ แบบนี้นะแม่เอก็จะใส่อย่างนี้นะใส่ปลอกแขนนะคะ แอบเก๋นิดนึงนี่ค่ะ เห็นไหมเพื่อนๆ จะเป็นอย่างนี้นะคะ ส่วนอีกอันนึงก็ธรรมดาค่ะไม่มีลวดลายแต่ก็จะมีแบบว่า อะไรล่ะปุ่มไม่ให้ลื่นนะคะ เมย์ก็เรียกตามที่ตัวเองเข้าใจเนาะ ใส่เพื่อนๆดู ถามว่าซักไหมตอบเลยว่าไม่ซัก จะใส่ก่อนเดี๋ยวค่อยไปซักค่ะ แม่เอฉีดแอลกอฮอล์แล้วนะเดี๋ยวจะดราม่ากันอีก นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะ มันก็จะรัดๆหน่อยแม่ก็แขนอ้วนเนาะน้ำหนักขึ้นต้องลดละ นะคะ เนี่ยค่ะก็จะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวแม่เอรีบทำงานก่อนนะคะเดี๋ยว จะ รีบตัดคลิปลงค่ะมัวแต่คุย วันนี้มี คิวแน่นเลยค่ะ เมื่อสักครู่นะคะก็ไปคุยกับคุณครูน้องมานะเรียบร้อยแล้วนะคะว่า อยู่โรงเรียนน่ะเป็นยังไงเหมือนที่บ้านไหมแล้วก็มีพฤติกรรมยังไงนะคะแม่เอก็ได้เรียนรู้นะคะว่าคุณครูเนี่ยบอกว่าลูกอยู่โรงเรียนเนี่ยมีพัฒนาการที่ดีขึ้นมากๆเลยค่ะก็เริ่มรู้หน้าที่รู้ว่าต้องทำอะไรนะคะแล้วก็เรียนรู้ในการขัดแย้ง และก็การอยู่ร่วมกันกับเพื่อนๆนะคะ ลูกก็มีการปรับตัวค่ะเพราะว่าอยู่บ้านเนี่ยน้องคนเล็กก็นิสัยจะค่อนข้างเอาแต่ใจหน่อยค่ะแต่เวลาไปอยู่กับเพื่อนนะ ก็จะต้อง เจอปัญหาเด็กๆต่างๆนะคะที่มีขัดแย้งกันนะคะแล้วเขาก็สามารถปรับความรู้สึกปรับอารมณ์ได้นะคะตอนนี้ก็ไม่ค่อยเป็นห่วงแล้วค่ะเพราะเด็กผู้ชายเล่นกันเนาะ วันนี้แม่เอก็จะทำผัดเปรี้ยวหวานให้เด็กๆกินค่ะวันนี้แม่เอไปเอากิ่งไผ่มานะคะเพราะว่าจะมีเทศกาลทานาบาตะนะคะก็เดือนเจ็ดวันที่เจ็ดนะคะเด็กๆก็จะเขียนคำอธิษฐาน ปีนี้น้องมานะแม่เอแอบเห็นเขียนอธิษฐานขอให้ใส่รองเท้าเกียะเดินได้นะคะอยากใส่รองเท้าเกียะเดินนะคะก็เป็นกำลังใจให้น้องมานะด้วยนะคะก็อยากให้ น้องสมหวังนะคะเดี๋ยวแม่เอก็จะพาน้องเดินใส่รองเท้าเกียะดูค่ะแต่อยู่โรงเรียนคุณครูบอกว่าน้องมานะชอบใส่รองเท้าเกียะนะคะเดินใส่เกตะนะ เกตะเกตะ ค่ะ ก็ขอให้ ความหวังของลูกเป็นจริงนะคะส่วนพี่เอน่าส่วนมากก็จะขอให้นางเอกหน่อยค่ะขอให้โลกสงบสุขขอให้ทุกคนมีความสุขปีที่แล้วก็ขอให้ไม่มีโรคระบาดนะคะโรคที่เราเผชิญอยู่ปัจจุบันเนี่ยค่ะพี่เอน่าเขาจะขอแนวนี้นะคะขอให้ เพื่อคนอื่นแล้วก็ เพื่อความสุขของตัวเองนะคะส่วนน้องมานานี่ สี่ขวบค่ะขอให้ใส่รองเท้าเกียร์เดินได้แค่นั้นก็โอเคแล้วค่ะเรามาดูเด็กๆแขวนคำอธิษฐานกันค่ะ
スイカヘルメット。
นี่ผลงานของน้องมานะ
これスイカだよ。これスイカだよ。
ไหนดูสิ
スイカ。
เอาให้พี่ๆเขาดูลูก
スイカだよ。
แตงโมค่ะ
แตงโมか。下駄で歩けるようになりたいです。
อืม อยากใส่รองเท้าเกียร์เดินได้
でもアイナはできる。
อืม น้องเพิ่งสี่ขวบลูก เรามาลุ้นคำอธิษฐานของพี่ไอน่าป สาม ปีนี้นะคะ เขียนว่าขอให้เพื่อนในโรงเรียนและคนในครอบครัวจงไม่ตาย ถ้าคำอธิษฐานของพี่ไอน่าเป็นจริง แม่เอก็อยากให้ทุกคนนะคะ เข้ามาเป็นคนในครอบครัวแม่เอค่ะ เอายังไงดีกดติดตามกันเลยค่ะ แล้วมาเป็นคนในครอบครัวเดียวกันนะคะ แล้วเราจะรอดไปด้วยกันค่ะ แม่เอรอเล่นนะคะ แม่เอขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า มาตาเน